<laughs> เงียบเหงาวังเวงเลย <laughs> ยายก็มาไล่สะสมยามจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เวลามันกายนิดหน่อยแล้วล่ะค่ะ แม่นผู้ใดเอามาให้เอาโลด อึดหม้องไปปล่อยคิดว่าเราว่างคักบ่ <laughs> ก็เลยต้องเรียก ตอนนี้เวลามันกายแล้วล่ะอ้าย เวลาน่ะมัน มันแปดหมื่นหกแล้ว อย่างน้อยเฮ็ดจั่งใดฮ้องเหี่ยวๆอยู่อีตนสัตว์ อืมจั่งใดเขาก็เป็นชีวิตหนึ่งห่าเทื่อเลี้ยง เลี้ยงแล้วมันโชคดี เพราะว่ามันบ่ออกก็สิกรีด อืม เหี่ยวบ่ออกมันใช้บ่แซ่บคือเขาว่า <laughs> แม่น <laughs> ผ้าห่มใหญ่ หลังมานี่มีแต่คนที่กรีดยางมาติดตาม อืม ก็ถึงถือว่าถูกกลุ่มเป้าหมายอยู่จั่งซี้นะ อืม แม่นค่ะแม่น แฟน แต่ว่าแฟนนี่ต้องเข้ากะเดะ เอาล <laughs> บ่มีบ่มีหลายคือหมู่เดะ เออ แม่น แม่นเขาเจ้ามาเบิ่งคลิปเขาเจ้าก็บ่ตามเราแหม สวัสดีค่ะ พี่ชายที่แสนดี <laughs> มื้อ มื้อนี้นึกว่าแม่นสิลงเวทีแบบบ่มีไผถามข่าวเลย <laughs> เป็นจั่งใดสบายดี ได้หยังกินแลง อ่า คือขาดขาดหายหายจังซี่เนาะ บ่ละแม่นโลดได้โลด แต่ว่าถ้าได้มาแบบง่ายๆมันบ่แม่นบ่ใช่นะ <laughs> ซีเรียสเนาะ แม่นค่ะแม่นให้แฟนทำงานหนัก คิดเอาเบิ่งโลด <laughs> แค่คมก็พอแล้ว เอาคมเอาคมหลายมันสิเหงาเนาะแบบนั้น เคยเคยแต่ว่าเหงื่อออกแล้วมันค่อยได้เงิน <laughs> สิแบบ เป็นจั่งใดสบายดีได้หยังกินแลง มื้อนี้เงียบเหงาเลย เฮ็ดเซเวอยู่ นั่งตาเหลี่ยมเมาๆบ่มีไผถามข่าว เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไปหดผักแล้วไอ้ หดผักหดหญ้าแล้วบ่เครืออืม มีแต่แขกมาหา ตอนหลานชายนี่มักแมวหลายเพิ่นมานี่หรือเพิ่นสิอยากได้เมือบ้านเพิ่นบ่จักแล้ว แล้วค่ะหายแล้ว อืมบ่หนาวดอก หนาวแต่มื้อฝนตกหนาวคักคิดเบิ่ง ผ้าห่มใหญ่จนหนักพู้นล่ะ คิดเบิ่งว่ายามซักต้องไปจ้างเขานะมันใหญ่คักล่ะ อ่า คือขาดขาดหายหายจั่งซี้เนาะ บักแข้งแล้วเอาพริกบักเขือ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย เพราะว่าวัน มื้อวันเสาร์นี่เป็นบุญกองเขานะอ้ายคันแม่น อันไทยพุทธก็สิเอิ้นบุญ บุญกองเขา อืม มื้อนี้เงียบเหงาเลย เฮ็ดเซเวอยู่ นั่งตาเหลี่ยมเมาๆบ่มีไผถามข่าว เพราะว่ามันบ่ออกก็สิกิน เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไปหดผักแล้วไอ้ หดผักคนหญ้าแล้วบ่เครือ ตั้งแต่ก่อนเนาะ ตอนที่ว่าเวลามันหลายอยู่แล้วแล้วบ่ไล่บ่อีหยังน่ะ มันก็ลดลง อืม มีแต่แขกมาหา เป็นคนหรือเป็นแฟนกันหนักกันนะ <laughs> ไปเฮ็ดงานแล้วบ่นี่อ้ายเข้างานแล้วไป เดียวทำยังไงน่ะนะ เห็นว่ากูอันกูอยู่คนเดียวกูก็บ่ปึกดอกเขาว่า <laughs> หามาโฮมมี เฮายังหาทางแก้ไขได้หนาวน่ะนะมันบ่คือร้อนร้อนนี่โอ้ย อาบน้ำแล้วก็แล้วนั่งตากพัดลมแล้ว คลิปหมื่นนี่ก็บักหลายหนึ่งเขาเจ้ามาเบิ่งแต่เขาเจ้าบ่ตาม <laughs> แต่ว่าก็ก็บ่แล้วค่ะหายแล้ว อืมบ่หนาวดอก หนาวแต่มื้อฝนตกหนาวคักคิดเบิ่งแล้วค่ะหายแล้ว อืมบ่